แต่วันนี้เนี่ยอยากจะจัดระบบเต็มแบบโรงหนัง
ครับ เฮ้ย
เอาโรงหนังคุณเนี่ยไปอยู่ที่บ้านของคุณ
เฮ้ย
ห้องนี้นะคะใหญ่ที่สุดในไทยแล้วก็ในโลกเลย
ห้องนี้เนี่ยนะ ราคาเท่าไหร่ดีกว่า
ห้าสิบกว่าล้านเองห้าสิบกว่าล้านเอง
แนนห้าสิบกว่าล้าน สวัสดีครับแฟนๆช่องแจ็คแฟนฉันนะครับผมวันนี้ผมอยู่กับน้องแวนโก้ครับ
สวัสดีครับ ครับผม
มีเรื่องราวดีๆมาแนะนำเพราะว่าด้านหลังของเรานี้ก็คือ Theater House ครับผมอยู่แถวๆราชพฤกษ์บางบัวทองนะครับผมเนี่ยเคยใช้บริการเขาแต่วันนี้เนี่ยอยากจะจัดระบบเต็มแบบโรงหนัง
ครับ เฮ้ย
เอาโรงหนังคุณเนี่ยไปอยู่ที่บ้านของคุณ
เฮ้ยทำได้เหรอพี่
ทำได้แล้วครับที่เดียวในไทยเลยต้องบอกว่าเดี๋ยวเราไปคุยกับน้องแนนก่อนเพราะวันนี้น้องแนนจะต้อนรับเรา
ครับ
สวัสดีครับน้องแนน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลูก
สวัสดีครับพี่
พี่แจ๊
ตรงกลางให้ลูกตรงกลางเลย
คสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Theater House ถ้าเอาเข้าใจง่ายคืออะไรครับ
บริษัทเราก็คือรับทำโรงหนังในบ้านค่ะ turnkey ในระบบครบวงจรเลยค่ะแบบว่าพี่แจ็คมีแค่แบบแปลนบ้านกำลังจะลงเสาเข็มอย่างเงี้ยก็คือแบบมาหาที่นี่ได้เลย
อ่า
เราเนรมิตให้พี่แจ็คได้หมดเลย
งั้นเดี๋ยวไปว่าเดี๋ยวให้น้องแนนเนี่ยแนะนำห้องโรงหนังของที่น้องแนนจะแนะนำพี่ก่อนดีกว่า
ได้เลยค่ะ
นะ อ่ะไปกันเลยครับ
ไปเลยค่ะค่ะพี่แจ็คแล้ววันนี้นะคะก็อยู่กันในโชว์รูมของเราแล้วนะคะในโชว์รูมของเรามีทั้งหมดเก้าห้องค่ะค่ะห้องแรกที่เราจะไปดูเลยคือห้อง
ครับ
Starry Room
แต่ว่า
ห้องดูดาวไหมครับ
ใช
ห้องดูดาว
่
สตาร์รี่
โอเคงั้น
Starry ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดู
ไปครับ
ไปห้องแรกกันครับไป
ดาว
โอ้
เป็นไงบ้างคะพี่แจ๊ค
โอ้โห
ใช
โรงหนังใน่บ้าน Starry Room
รู้ไหมคะว่าทำไมถึง Starry Room
เพราะอะไรครับ
ห้องนี้นะคะมี fiber optic ค่ะมันจะช่วยเพิ่มบรรยากาศในการดูหนัง
อ่า
ใช่เดี๋ยวพี่แจ๊คนะคะลองนั่งดูหนังก่อนเลย
อ่ะคุณโกะเชิญ
เนี่ยหนูจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยความพิเศษของห้องนี้นะคะเป็นลำโพง
ครับ โอ้
home cinema แท้ๆเลยค่ะพี่แจ๊คที่เป็นลำโพงย่อส่วนจากขนาดโรงหนังมาไว้ในบ้านของเราค่ะ
โอ้โห
โอ้
เดี๋ยวพี่แจ็คพี่โกนะคะลองจ้องไปที่จอเลยเดี๋ยวหนูจะให้ดูอะไรค่ะ จอไฟฟ้าค่ะ
ลำโพงซ่อนไว้อยู่ตรงหลังจอเนี่ยเหรอครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเสียงมันจะทะลุผ่านจอมาค่ะตัวนี้
ตอนแรกคิดว่าลำโพงมันมีแค่เท่าที่เห็น
ใช่
ใช่ครับ
ถ้าสมมติเอาห้องแบบนี้ไว้ไปที่บ้านพี่ก็สามารถสร้างแบบนี้ได้เลย
ก็สามารถทำให้ได้เลยค่ะตัวนี้เดี๋ยวพี่แจ็คลองดูหนังเลยไหมคะ
ได้ครับขอดู
ได้
ได้ครับ
หนังเลยแบบจัดเต็ม
ค่ะ
อุ้ย
โหเสียง
โอ้โห ปวดฉี่อะทำไงอะ
อ้าว
นี่เลยค่ะพี่แจ็คง่ายๆ stop ไว้ก่อนค่ะพี่แจ็คก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วค่อยกลับมา play ใหม่ได้ค่ะ
เออว่ะต่างจากโรงหนังเพราะโรงหนังเนี่ยเรา stop ไม่ได้
ใช่ ใช่ค่ะ
พี่ไปเข้าห้องน้ำก่อน
ครับ
โอ้ย
พี่แจ๊คคุณผู้ชม จริงๆ ห้องเนี้ยเป็นห้องแค่ออเดิร์ฟนะคะ ไปห้องถัดไปกันดีกว่า ห้องนี้นะคะก็เป็นห้องที่สองค่ะ ห้องนี้ชื่อห้อง Country Room ค่ะ พี่แจ๊คกับพี่โก้อะค่ะ มีเพลงเป็นของตัวเอง เพราะว่าห้องเนี้ยเหมาะแล้วก็ตอบโจทย์กับการฟังเพลงมากๆ ใครนะคะที่ชอบฟังเพลงดูคอนเสิร์ตนะคะ ห้องนี้ต้องมาดูเลยค่ะ ห้องเนี้ยค่ะพี่แจ๊คจะแตกต่างจากห้องเมื่อกี้เพราะว่าห้องเมื่อกี้มันเป็น home cinema ส่วนห้องเนี้ยเป็น
อืม
home theater ค่ะ
อ่าเพราะว่าเขาจะเน้นอ่าตัวลำโพงเนี่ย
ใช่
เอกลักษณ์ความสวยงาม แล้วก็ให้มันอยู่ด้านหน้า เพื่อจะได้ฟังเพลงแบบเต็มเต็มหูถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแนวแจ๊สแนวร็อกอะไรก็คือได้หมดเลย เดี๋ยวพี่แจ็คลองนั่งฟังเลยไหมคะ
โอ้ ได้เลยครับ ไป
ได้
ไป โอ้โห โอ้โห
เป็นไงคะพี่แจ็คห้องนี้
ใหญ่เกิน
mini theater room ค่ะ ห้องนี้นะคะ ใหญ่ที่สุดในไทยแล้วก็ในโลกเลย
ห้องนี้เนี่ยนะ
ใช่ค่ะพี่แจ็ค
โอ้โห มันก็คือแบบเหมือนโรงหนังเลยคุณโก้ถูกป่ะ
ครับ
เอาโรงหนังของคุณเนี่ย ไปอยู่ที่บ้านคุณได้
ใช่ค่ะ ห้องนี้หนูยกให้ไปอยู่ในบ้านพี่แจ็คได้เลย
โอ้โห
แค่บอกว่าอยากได้ห้องเนี้ย
ได้ ได้จอแบบนี้ แล้วก็ลำโพงแบบจับเต็มแบบจัดเต็มแบบรอบเลย
โอ้โห
รอบทิศทางเลยถูกไหมฮะ
พี่แจ็คเอาไหมคะ
คือต้องถามแนนนิดนึงว่าราคาเท่าไหร่ดีกว่า
ห้าสิบกว่าล้านเอง
แนนห้าสิบกว่าล้าน
เดี๋ยวหนูทำส่วนลดให้สำหรับพี่แจ็คเลยแบบพิเศษสุดๆ
โอ้โห ถึงว่าบอกทีมงานแอบมีเซอร์ไพรส์ผมด้วย เซอร์ไพรส์อะไร
เนี่ยค่ะ จอรอบทิศทาง หนูเอาโปสเตอร์หนังของพี่แจ็คเนี่ยไว้ทุกจอเลยเผื่อว่าพี่แจ็คอยากจะเป็นแบบ
โอ้โห
reference ไปทำไว้ในบ้านของตัวเอง
มีโปสเตอร์ มีจออะไรอย่างงี้ขึ้นได้เลย
พี่แค่บอกว่าพี่อยากได้อะ Theater House ของเราจัดให้ได้เลยค่ะ
โอ้โห
โอ้
ต้องใจเย็นก่อน ผมต้องปรึกษาคุณโก้ก่อน เพราะตอนนี้เราดูกันแค่สามห้อง
ครับ
แต่เอางี้ห้องนี้นะพิเศษ ผมขออนุญาตขอดูความอลังการของห้องนี้หน่อยดีกว่า ในราคาห้าสิบกว่าล้าน
ได้ค่ะพี่แจ็คเดี๋ยวไปดูเรื่อยเลย
นะขออนุญาตขออนุญาตไป ก็ แน่นอนนะครับผม วันนี้เนี่ยผมได้นัดเจ้าของ Theater House ก็คือพี่หนุ่ม
ใช่ค่ะ
ซึ่งพี่หนุ่มได้ทำแบบไว้ให้ผมแล้วนะฮะว่าห้องสไตล์ดูหนังเนี่ยที่เอาโรงหนังเนี่ยไว้ที่บ้านเนี่ยจะเป็นยังไง เขียนแบบไว้ให้ผมแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปห้องที่ สี่ ของ Theater House นะคะ ก็คือห้อง Party Room ค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าห้องเนี้ยใครมาก็ติดใจ
อ่าขอบคุณมากนะลูกนะ
อ่า
ขอบคุณนะลูกนะ
อ่า
ค่ะ
ไปโอ้โหคุณผู้ชมครับดูฮะ
ปาร์ตี้รูม
นี่คือห้อง party room เอาละครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่หนุ่มนะครับเจ้าของ Theater House นะครับพี่หนุ่มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่หนุ่มทำ Theater House มากี่ปีแล้วพี่
ถ้าโดยรวมถ้าเป็นชื่อบริษัทอื่นด้วยก็ประมาณ ยี่สิบสอง ปี
ยี่สิบสองปี
ใช่
จุดเริ่มต้นมาทำได้ไงพี่
จริงๆพี่เป็นนักเล่น เป็นนักเล่นเครื่องเสียงอะครับเล่นมาเรื่อยๆ
อืม ครับ
แล้วก็มีแต่ฟังเพลงเนาะ
เออ
home theater มันแค่ Pro Logic อ่ะก็คือ surround เป็น
ครับ
mono center ตัวเล็กอะไรเงี้ยระบบการบันทึกมันก็ยังไม่ดี
อืม
แล้วมันพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ เป็นโปรเจคเตอร์จากดูแค่โทรทัศน์อะไรเงี้ยก็เลยเพิ่ม
ฮะ
channel มามากขึ้น
ครับ
แล้วก็เริ่มวิธีการบันทึกแล้วหนังเดี๋ยวนี้มันก็พัฒนาไปเยอะมากแจ็คทำวงการหนังก็น่าจะรู้
เข้าใจเลยพี่
มันมันมามาเรื่อยๆคราวนี้มันก็เลยเปลี่ยนจากฟังเพลงมาเป็นดูหนังเลย
ฮะ
เพราะพี่คิดว่ามันคืออนาคต
ครับพี่
แล้วมันก็มาจริง
อืมมันมาจริงแล้วก็ที่สำคัญคือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่าผมเนี่ยเป็นลูกค้าของทาง Theater House
ๆครับ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยที่เลือกจอโปรเจคเตอร์ไปเนี่ยคือหนึ่งชอบดูบอลชอบดูหนังทางช่องทางออนไลน์ต่างๆแต่ผมเนี่ยไม่รู้ว่าทาง Theater House เนี่ยเขามีที่ให้เราแบบมาดูถึงที่อะว่าโรงหนังในแบบย่อส่วนนะครับที่เอามาไว้ในบ้านเนี่ยมันมีแบบ character แบบไหนบ้างคือรู้สึกเลยว่าเฮ้ยโรงหนังแม่งสามารถมาอยู่ที่บ้านได้จริงๆว่ะ
อืม
โดยที่ทาง Theater House เนี่ยเนรมิตให้อย่างเงี้ย
ครับ
สร้างหมดทุกอย่างเลยเหรอพี่
ใช่ก็เริ่มตั้งแต่ออกแบบเสร็จแล้วก็วางระบบเสียงเหมือนถ้ามาลองฟังอย่างที่ที่น้องแจ็คมาลองฟังนั่นแหละ
อืม อืม
อ่าทั้งภาพทั้งเสียงที่เหลือก็จัดให้มันเหมาะสม
อ๋อ
อ่าเพราะเรามีทั้ง interior มีทั้งวิศวะอะคูสติกมีทั้งคน calibrate ภาพในบริษัทเดียวกันเลย
ครับใครที่อยากมีโรงหนังอยากให้มาที่นี่ก่อนมันเหมือนกับเป็นการช้อปปิ้งอ่ะที่พี่หนุ่มเคยบอกสมมุติว่าเวลาเราช้อปปิ้งออนไลน์เราไม่เห็นของจริงถูกป่ะ
ครับ
แต่พอเราได้มาตรงเนี้ยเฮ้ยแม่งเห็นมีไอเดียมีไอเดียมากขึ้นวันเนี้ยได้คำตอบแล้วว่าสิ่งที่ผมเนี่ยจะเอาโรงหนังเนี่ยของ
ครับ
Theater House เนี่ยไปอยู่ที่บ้านผมเนี่ยเป็นสไตล์ไหนซึ่งวันนี้ก็มาลุ้นพร้อมๆกันด้วยคุณโกะเพราะว่าพี่หนุ่มก็ส่งแบบไว้ให้ผมแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่เรียบร้อย
ขอดูเลยได้ไหม
โอเค
โอเคก็จะเป็นแนวเกี่ยวกับอ่าปาร์ตี้เพราะว่าผมอย่างที่บอกให้โจทย์
ครับใช่
พี่หนุ่มไปก็คือดูหนังได้ด้วย
อ๋อ อ่า
ดูบอลได้ด้วยดื่มได้ด้วย
อืม
เนาะแล้วก็มีโต๊ะพูลเพราะผมมีโต๊ะพูลอยู่
อ่า
โอ้โห
ใช่
นี่ก็คือออกแบบอย่างนี้เลย
ใช่ก็คือตามคอนเซปต์ลูกค้าอยากได้อะไรเราก็ต้องใส่ทุกอย่างให้ครบมากที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ถ้ามันไม่เข้า
อืม
ครับ
กันจริงก็อาจจะต้องตัดออก
ก็คือแสดงว่าเอาเอาเอาเข้าใจง่ายๆเลยก็คือว่าถ้าสมมติคุณเลือกให้ Theater House มาดูแลเนี่ยเขาจะดูแลยันแสงดูแลเรื่องเกี่ยวกับจอให้หมดเลยว่าคุณจะได้แบบชัดเจนอย่างแน่นอน
ใช่ ใช่ตำแหน่งการนั่งตรงเนี้ยเราควรใช้จอเท่าไหร่ถ้าสังเกตทุกห้องที่เข้าไปจอไม่เท่ากันเลยเพราะตำแหน่งนั่งนั่งดูนั่งชมไม่เหมือนกันเนาะ
อ่า เนาะ
คำนวณถึงเรื่องเสียงด้วย นั่งตรงนี้ได้จอ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นิ้ว ระบบเสียงควรจะวางตำแหน่งไหนบ้าง เสียงมันจะได้โอบล้อมเราเป็น
อืม
สามร้อยหกสิบ องศาเป็นหลัก
ฮะ
Dolby Atmos ที่ถูกต้อง
ครับ
อันนี้สิ่งที่เราทำให้ทั้งหมด
อันนี้ลำโพงเราก็เอามาแต่ละประเทศหรือว่าอะไรไงครับ
โอเค เราพยายามดึงแบรนด์ดังๆจากทั่วโลกมา คือไม่งั้นมันจะมีแบรนด์ซ้ำๆ
อ่า
แล้วก็ไม่กี่แบรนด์ให้เลือกแต่ที่นี่เรามีเป็น
อืม
สิบ แบรนด์
ครับ
เราพยายามนำแบบบุคลิกหลากหลาย วิธีการติดตั้งหลายๆแบบ
เอางี้ฮะ ถ้าสมมุติว่าใครสนใจหรืออยากจะให้พี่หนุ่มเนี่ย หรือทางบริษัท Theater House เนี่ย ติดต่อไปสร้าง แล้วก็เนรมิตเป็นโรงหนังเนี่ย ติดต่อได้ทางไหนครับ
ทาง Facebook ทาง Message นะครับ แล้วก็ ไลน์ แอดทั้งหลาย
ครับ
แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ เดี๋ยวคงขึ้นให้
ฮะ
อีกทีหนึ่งก็ทุกช่องทาง
ครับ
เราตอบคำถามทุกคำถาม
ฮะ
ที่ที่ใครติดต่อมา อันนี้ไม่มีปัญหาครับ
หลายๆคนฟังก็อยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับ service และประกัน
ก็จริงๆเราทำทั้งทั้ง turnkey ทั้งระบบตั้งแต่ออกแบบนะครับ แล้วตกแต่งแล้วก็ติดตั้งระบบทั้ง calibrate ภาพเสียงจนครบหมดเลยเรียกว่า turnkey
ครับพี่ อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องดูทั้งหมดไฟดับดวงหนึ่งเราต้องไปดู
ฮะ
ไมค์คาราโอเกะไม่ออกก็ก็ต้องไปเช็คอะไรเงี้ยระบบภาพมันภาพมันกระตุกเราก็ต้องไป
อ่า
โดยส่วนมากงาน built-in เราก็จะดูแลให้ประมาณหนึ่งปี
ครับ
ก็ปีหนึ่งก็มีอะไร service โทรไปเรียกได้เลยฟรีหมด
อืม
ถ้าเครื่องเสียงทั้งระบบทั้งภาพทั้งเสียงอะไรมันเกิดปัญหาขึ้นมา
ครับ
อันนี้สองปีที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ฮะ
จากนั้นก็มีแค่ค่ารถแล้วก็อะไหล่ตามปกติถ้าเกิดมันเกิดเสียหายจริงเช่นฟ้าผ่าน้ำท่วมหรืออุบัติเหตุที่มันอะไรเกิดขึ้นมาที่ทำให้เสียหาย เราก็จะมีเราก็จะมี service ตามมาก็แค่ service ปกติ
ก็แล้วแต่แล้วแต่ที่ตอนนี้มีกี่สาขาครับ
มันไม่ต้องห่วง ตอนนี้ยุบเหลือสาขาเดียวเพราะที่เนี้ยมันก็มีเก้าห้องแล้ว
อ่า
ก็ถือว่าน่าจะมีห้องโชว์เยอะที่สุดในโลก
ฮะ ครับ
สำหรับโชว์รูมโชว์รูมก็เลยคิดว่าทำให้มันดีจริง มีแบรนด์ให้เลือกมากจริง
อืม
คนสนใจอยากทำจริงๆเนี่ยเขาก็อยากมาเหมือนที่แจ็คมานะครับ
ใช่ ให้มันแบบชัดเจนหน่อยเนาะพี่เนาะ
มามาเลือกได้เลยไม่ต้องออนไลน์ ออนไลน์มันสัมผัสไม่ได้นะ
ใช่
ดมไม่ได้ มันจับเนื้อผ้าไม่ได้
ถูกถูกต้อง
อันนี้จับเนื้อผ้าก็ได้
ฮะ
ลองใส่ก็ได้
ครับเพราะว่า
สีตรง
จริงๆต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่า Theater House เนี่ยเขาไม่ได้ทำแค่ในประเทศไทยนะเขามีไปเมืองนอกด้วยถูกไหมฮะ
ครับ เราทำต่างประเทศด้วย
อืมทีมงานอะไรก็จะประสานอะไรจัดการให้เราหมดถูกไหมครับ
ครับ เราก็เลยต้องเลือกแบรนด์ที่เข้ามาอยู่ในในในองค์กรหรือในบริษัทเราเนี่ย
ฮะ
เลือกแบรนด์ที่เขา service ดี เสียยาก
นี่ฟังอันนี้ก็สบายใจเนาะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตั้งใจว่าปีหน้าเนี่ยก็จะมีทั้งกำกับหนังกับเพื่อนด้วย
ครับ
รวมถึงอยากจะมีโรงหนังนะครับผมย่อมาที่บ้านยังไงก็ฝากพี่หนุ่มด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ
ไว้ใจ Theater House อยู่แล้วยังไงฝากจัดเต็มให้ผมด้วย
ยินดี
เดี๋ยวไปสร้างที่สระบุรี
เดี๋ยวเจอกันครับที่สระบุรี
นะครับนี่เห็นไหมงั้นวันนี้ขอบคุณพี่หนุ่มแล้วก็ทีมงาน
ครับ
Theater House มากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับพี่หนุ่มนะขอบคุณนะครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ ครับครับสวัสดีครับ
Theater House นะครับผมสามารถเนรมิตห้องตีกอล์ฟของคุณได้นะครับเพราะว่าเขามีระบบให้คุณซ้อมไดกอล์ฟได้เลยนะครับจริงๆก็ผมไม่ค่อยตีกอล์ฟหรอกน่าจะตีอย่างอื่น แต่วันนี้ลองก่อนลองก่อนขอลองนะครับดูนะฮะระบบของเขาก็จะมีจอให้ด้วยนะครับ
ตี
ไม่เหมาะกับการตีกอล์ฟจริง